งงละสิ ล้างหน้าแล้วทำไมทากันแดดก่อนนอน ทำไม <laughs> ก็เพราะว่าบางทีก่อนนอนเนี่ยนะคะ เราก็ยังเล่นโทรศัพท์เนาะเรายังไม่นอนทันทีใครเป็นบ้าง ทีนี้จะมีสักกี่ตัวที่ทาก่อนนอนได้ เพราะว่าหลายคนกลัวเรื่องของการอุดตันจริงไหมคะ ทากันแดดเนี่ยกลัวเรื่องของการอุดตัน ทากันแดดก่อนนอน กลัวในเรื่องของผิวมันนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย นะคะกันแดด ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละ แต่กันแดดที่ครูหนิงใช้เนี่ยนะคะ ตัวนี้ เขาปกป้องผิวแล้วเขาก็อมความชุ่มชื้น ในระหว่างเราหลับเนี่ยนะคะ ความเย็นจากแอร์หรือว่าแสงจากหลอดไฟในห้องนอนค่ะ นี่ให้ดู โคมไฟในห้องนอน หลอดไฟข้างบนพวกนี้ค่ะ เป็นสาเหตุ นะคะ ของการทำร้ายผิวหมดเลย แสงจากจอโทรศัพท์มือถือก็เช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ว่าทุกตัวก็จะทำได้นะคะเนี่ยครูหนิงทารอบดวงตาไปด้วย เพราะตัวนี้ปลอบอ่อนโยน แล้วก็ปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆเลย นี่เลย Total Advanced Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวก บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มันไม่อุดตัน ใส่สารสกัดจากองุ่นแดง ลดฝ้ากระจุดด่างดำ สกัดจากว่านหางจระเข้เกาะเชจู ช่วยปลอบประโลมผิว อุ้มน้ำให้เราลดการอักเสบแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนระหว่างที่เรานอนด้วยนะ มีเปปไทด์ที่เข้มข้น ลดเหี่ยวย่น ลดริ้วรอยทารอบดวงตาก็ได้ สารสกัดจากเพชรบริสุทธิ์ช่วยกระตุ้นให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรง ลด รอยเหี่ยวย่น แล้วก็ทำให้ผิวของเรากระจ่างใส มีซิงค์ลดสิวและรอยแดงและซินเดอเรลล่าแคร์ยับยั้งการเกิดฝ้าด้วย จะมีสักกี่ตัวล่ะคะครีมกันแดดในโลกนี้ที่ให้การบำรุง แล้วก็ยังแก้ปัญหาบนใบหน้าของเราทุกกระบวนการ ทาเถอะค่ะก่อนนอน นะคะ ถ้าอยากหน้าเด็ก นี่คือเคล็ดลับปกติไม่ได้มาบอกใครง่ายๆนะคะ น้องใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นฝ้ากระแล้วหน้าเหี่ยวย่นแก่ก่อนวัย แนะนำเลยค่ะ ครีมกันแดดแม่มด Good night ค่ะ